โอเคครับก็สวัสดีชาว XSHOT ทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับผมนะครับกังฟูครับคลิปนี้นะครับผมก็มากับหน้าไม้ YZ นะครับเดี๋ยวนี้เราก็จะมาบักยิงไวนะครับแล้วก็ใช้หน้าไม้ตัวนี้นะครับในการลุยกับมัมมี่นะครับอันนี้ก็เล่นเป็นด่านสุสานเคเฟนนะครับผมก็ด่านนี้ก็ไม่น่าคุ้นตาไม่น่าจะคุ้นกันนะทุกคนเพราะนานๆทีเล่นทีนะครับสำหรับด่านนี้นะครับ มาลุยแล้วผม อุ้ยเกือบตายมาดิ ตีตัวพี่ อันนี้ใกล้ตายแล้วครับเราล่าเลย เดี๋ยว นิ่งๆครับผมนิ่งๆครับไอธนูตัวนี้ก็แรงเหมือนกันนะครับทุกคนแรงพอๆกับ ธนูน้ำแข็งเลยนะครับ มาดิ ผมก็ล่าเลยผมไม่กลัวอยู่ละ แต่ครับผมนี่ประมาณนี้คือแรงมากนะครับแรงพอๆกับน้ำแข็งเลยนะครับ และเท่กว่าด้วยผมชอบอันนี้มากกว่าไอ้น้ำแข็งนะ รู้สึกว่ามันเท่กว่านะครับ โอเคแตกครับผม ด่านนี้เอ้ยแต่ทำไมด่านนี้มัมมี่ไม่โหดเลยอะ ปกติคือมัมมี่ต้องโหดนะครับด่านเนี้ย แล้วมีตัวยืนฟรีด้วยโอ้โห คือมัมมี่ไม่มาเจอนี่คือพลาดนะครับบอกเลยครับ เฮ้ย โอเคผมได้คิวครับผม ไปตัวฟรีเฮ้ย ประมาณ4 เมตรแตกเลยเหรอ แรงเวอร์เอาดี เอาดีพี่ชาย โอเคครับขอขึ้นไปอยู่ข้างบนด้วยนะครับมา นี่เลยครับด่านนี้ก็มีจุดแคมป์เยอะนะครับบอกเลยเฟี้ยวๆตอนนี้ผมจัดไป5ตัวนะ โอเค มัมมี่ตอนนี้ไม่น่าจะดุสักเท่าไหร่นะครับ แต่คือก่อนหน้านี้ก่อนที่ผมจะถ่ายคลิปอะคือมัมมี่มันชนะมาติดต่อ3วิติดเลยนะครับ โอเคแตก โดนลาดไปแล้วเรียบร้อย <laughs> นะครับผม แป๊บนึงนะผมหาแป๊บมันมีตัวยืนฟรีตัวหนึ่งนะรู้สึกได้ว่าน่าจะใช่ โอเคแตกครับผมประมาณนี้ อาจจะเป็นซวยที่เรานะครับที่ตอนนี้มัมมี่ไม่ดุเราก็ปั๊มคิวกันไปก่อนแล้วกันสำหรับวินนี้นะครับ เฮ้ย โอเคอุ้ยลาดได้ด้วยแจ๋วเลยอย่างนี้ จัดไป ตายแล้วครับเรียบร้อย มัมมี่มันยืนนิ่งเนาะทุกคนใจมันไม่สู้แล้วว่ะโอ้โหอะไรวะ สู้หน่อยดิครับ อกข้างซ้ายใจหรือปอด น่าจะปอดแหละมา <laughs> นะครับผม เอ้ย ขอคิวแล้วกัน เกิดหน้าเราเลยนะครับ จัดไป โอเคครับ ปึ๊บ ในนี้ไม่มีนะครับ วิ่งกันให้จั่นวิ่งกันให้แจ้นคนเนี่ย แต่ด่านนี้ด้วยปกติคือมัมมี่มันจะโหดกว่าคนนะเว้ยแต่ทำไมอยู่ๆก็ มัมมี่ตอนนี้ไม่ค่อยเอาอะไรเลยนะครับ แป๊บนึง ขอเช็คจุดเกิดแป๊บ เกิดตรงไหนบ้างวะ แป๊บนึงนะ มีเหรอ ยิงเลย แตกครับผมสวยครับ12 วิ โอเคได้คิวครับเดี๋ยวเราไปบินต่อไปกันดีกว่านะครับแต่เราบินนี้มันค่อนข้างที่จะแบบว่า easy นะครับแล้วมันจะจบไปด้วยนะครับโอเคครับมาต่อที่บินนี้นะครับผมเดี๋ยวผมก็จะทำการบัคกิ้งไว้ก่อนแล้วกันนะครับ จริงๆคอมผมมันเป็นอะไรไม่รู้ว่ามันถ่ายเกมนี้แล้วมัน lag มากเลยนะครับ คือปกติมันไม่ lag นะเกมนี้ผมเล่นอะสเปคคอมผมก็ถือว่าแรงใช้ได้นะครับเล่นเกมนี้มันไม่น่า lag นะครับแต่มัน lag เฉยเลยนะครับ เป็นไม่น่าชื่อจีนไว้ใจได้ปะ โอเค ไม่มีใครเป็นนะตรงนี้ โหแล้วแบบว่าเต็มเลยข้างล่างนะครับเอาแล้วงานนัวมาแน่นอนจังหวะเนี้ย นึงนะ ทางเข้าตัวหนึ่ง เฮ้ย อะไรครับพี่ อย่ามั่วครับอย่ามั่วเอ้ยปืนอะไรมาเนี่ย ปืนอะไรมาเนี่ยเฮ้ย เดี๋ยวบอกก่อน โอเค ตายไหม ตายไหมตายหนึ่งสวย ตายหนึ่งหนึ่งหนึ่ง อย่าเด้ออย่าเด้อ มาดิตามมาดิ มาตรงๆวิ่งมาตรงๆเออวิ่งมาตรงๆก็ได้หมดผมได้หมดอะ อะไรครับอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง เฮ้ยเฮีย ชิบหายละ ชิบหายละ เออได้หนึ่ง เฮ้ยอะไรเนี่ยเต็มไปหมดเลย เออมาดิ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  <laughs> มั่วทรงไปงั้นแหละผมยิงหมดอะ โหตอนนี้ก็มา ระวังนะเพื่อน ยิงไปก่อนยิงไปก่อน ตายครับผมสวยกระสุนหมดแล้วว้ายเอาดิจุกนะจุกนะจุกนะ เฮ้ยกระสุนไม่ได้เก็บ เออมา ไปละจุกละ โอ้โหมีตัวดักข้างในเหรอ โดนดักตรงไหนวะ เรียบร้อยครับวันนี้ <coughs> จบจัดเลยอะโดยเขาใช้บอม GG กันแต้ม134นะครับผมใช้แค่ธนูเนี่ยแต้มผมล่อไป103แล้ว เออแจ่มจลัดอยู่นะ ปึ๊บ ผมบักยิงไวแป๊บนึง โอเค ไม่น่าติดแล้วครับเรียบร้อยสวยครับ ตัวฟรี ตายครับผม ใช้กระสุนไม่เยอะนะในการคิวตัวหนึ่งอะ โอเคเรียบร้อยครับ แห้งครับผม เล่นตรงนี้ได้ปะวะปลอดภัยปะวะ อันนี้ อันนี้ อย่านะครับ ไปไหนละตายแล้วเนาะโอเคครับผม ขอกระสุนไม่ให้หรอกใครจะมาแย่งกระสุนผมผมไม่ให้ ขอเข้าด้วยดิเพื่อนอยู่ด้วยกันเอ้ย มันขึ้นได้ปะวะข้างนอกอะ เสี่ยงจริงๆนะเนี่ย แต่ไม่ต้องมองสองทาง <laughs> โอเคครับผม โอ้ยเมาควันเมาควัน มีป่ะข้างนอกอ่ะมีป่ะมีป่ะ นี่มาละแตกครับผม เฮ้ยผมย้ายจุดเล่นดีกว่าตอนนี้คนมันเยอะไปครับผมไม่ชอบกองคนเยอะผม introvert นี่เลยมุมนี้เลย นี่เลยครับเล่นประมาณนี้แล้วอะไรอะด่านนี้มันมัมมี่ต้องโหดกว่านี้ดิเพื่อนคาดหวังให้เจอมัมมี่โหดมากเลยนะตอนนี้ ผมยิงเลย โอเคครับ ล่ามันเลยดีกว่าครับตายก็ช่างมันนะผมจะล่าถ้าเรายืนข้างบนติ่มๆมาไม่ได้คิวแน่นอนนะครับ เฮ้ยเฮ้ย อะไรอะปิดเน็ตหลุดเหรอ แตกครับผมสวย แตกครับผมสวย ไปโอ้โหแม่งยืนมอบเลยมัมมี่นะครับ โอเค วิ่งไปวิ่งมาก็ระวังตัวล่องหนมันเกิดแล้วก็กด skill ล่องหนด้วยนะครับอันนี้ก็เสี่ยงเหมือนกัน เกิดปะ อยู่ไหนวะ โอ้โห ไม่เอามีดฟันเลยอะ ปาเถื่อนเกินครับ ใครจะไหวก็ไหวเถอะผมไม่ไหวแล้วคนนึง เฮ้ยมีตรงนี้มีตัวนึงครับมีตรงนึงครับ ยิงเลยครับผมแตกครับผมสวย จัดไป มาเฮ้ยผมเป็นมัมมี่ว่ะแต่มีงานนัวแน่นอน มีงานนัวแน่นอน เฮ้ย เข้าไม่ได้โอ้โหนี่ก็เป็นมัมมี่ แป๊บนึงนะครับมันอ้อมข้างหลังได้ปะวะ ผมจะลองอ้อมดูนะ เฮ้ยได้ ได้ครับผมได้ครับผมเฮ้ยยังไงแตกไปดิมึงสวย เรียบร้อย เฮ้ยแต่ทำไมตรงนี้มันออกไม่ได้ มาเฮ้ยมาดิ โอ้โหโดนตบโดนดาบฟัน มาครับ เฮ้ยฟันไม่โดนได้ไงอ่ะ เฮ้ย ฟันไม่โดนได้ไงวะ เรียบร้อยโดนระเบิดป่าเรียบร้อยเลย <laughs> สวยครับยิ้มแม่งดวงซวยครับโดนตบไปเป็นมัมมี่ครับแต่ก็เป็นบ้างเถอะนะครับเล่นจะเป็นคนเดี๋ยว คนที่เป็นมัมมี่บ่อยมันจะงอมเอานะครับ โอเคมาปึ๊บ โอเคเรียบร้อยบักกิ้งมาเรียบร้อยครับ แล้วข้างหลังคือไม่มีใครเล่นด้วยเลยนะ เข้าไปในกรงเพื่อนไม่ต้องออกมา ตายซะเพื่อนสวยนั่นแหละ เราสามารถโดดตรงนี้ขึ้นไปได้นะครับนี่เลย มัมมี่ก็โดดเข้าไม่ได้นะเพื่อนก็ระวังไว้ด้วยแล้วกัน ถ้ามัมมี่มาก็ตัวใครตัวมันเด้อ ตอนนี้ยังเงียบอยู่ มีปะ ยิงเลยครับ อีกทีจะตายแล้วปะเออนี่ไงเรียบร้อยแตก <laughs> ชิวๆ เฮ้ย ตัวฟรี ตัวฟรี โอเคผมได้คิวครับ จัดไป ตรงนี้มีตัวหนึ่งผมก็ยิงเลยนี่ไงผมล่าสุด กระสุนจะหมดแล้วตอนเนี้ย ยิงเพิ่มไปหน่อย เฮ้ยกระสุนหมดแล้วเนี่ย หมดแล้วจริง ไอ้ drop หน่อยครับ ไอ้ drop ยัง drop แล้วใช่ไหมครับเก็บเลย สวยครับแล้วก็ run กันต่อ เฮ้ยมัมมี่มันไม่จ้าจริงนะเนี่ยห้องเนี้ยอยู่ไหนวะมัมมี่ โอ้โหเงียบเหงาเป็นป่าช้าเลยนะครับ ปั๊บปั๊บ เฮ้ย ตายปะ โอเคเรียบร้อยสวย ไอ้ธนูตัวนี้เดี๋ยวผมเอาไปเล่นในถ้อยทุกคนชมอีกสักคลิปนึงแล้วกันนะครับคลิปนี้มาแบบเขาเรียกว่าอะไรอะเซิร์ฟแล้วกัน มัมมี่มันไม่ดุด้วยอะ นี่ไงมาละ เฮ้ยหายไปไหนแล้ววะ ตัวดูจะไม่ตายแล้วเมื่อกี้หายไปไหนแล้วไม่รู้อะ เฮ้ย นี่ไงนี่ไงข้างหลังกู สวยเพื่อน thank you มาก เกือบแล้ว ปะขึ้นเลยเพื่อน เล่นตรงกลางเนี่ยแหละปลอดภัย หายห่วงแน่นอน มีไหมเนี่ยล่องหนอะจะมาปะ โอเค เล่นข้างบนนี้แล้วกันนะครับ <laughs> มัมมี่แม่งไม่เอาอะไรแล้วอะคือกูมอบแล้วมัมมี่อะ <laughs> ห้องเนี้ย ไหนเช็คหน่อยดิ หนีไปแล้ว มันหนีแล้วเพื่อนมันหนีหัวสู้หัวสู้แล้ว <laughs> มัมมี่อะนะครับ เฮ้ยไปไหนครับพี่ชาย อ้าวได้กระสุนมาใหม่ ต้องคนหายไปไหนแล้วไม่รู้อะ แม่งหนีอย่างเดียวเลยครับ ฟาโลฟาโลฟาโล ปึ๊บ เมื่อกี้เห็นแวบตัวหนึ่งผมเดินเลย อ๋อไม่ใช่มัมมี่เหรอวะอ๋อเป็นโอ้ยนี่ไงนี่ไง เรียบร้อยครับผม โอเคครับมาวีนี้เป็นวีสุดท้ายแล้วกันนะครับก่อนปิดคลิปนะครับผมไปเลยลุยผมจะโดนสู้เป็นมัมมี่ไหมเดี๋ยวมาดูกันนะครับ ผมขอขึ้นข้างบนก่อนแล้วกันนะครับมา ขึ้นละ เป็นมะพี่ เป็นมะเนี่ย ไม่ไว้ใจนะผมไม่ไว้ใจคนนะ ไม่เป็นอยู่ด้วยกันได้ เอาตัวเป็นมันล่วงไปแล้ว ยังก่อนเพื่อน เฮ้ย มันโดดไปไหนแล้วน่ะ ไปไหนแล้ววะ ล่องหนซะด้วย ปึ๊บ ปึ๊บ แตกครับผมสวยครับ มา เฮ้ยข้างหลังนี้ผมได้ยินเสียงมัมมี่ใช่ป่าวะ น่าจะหูฝาดนะครับ ปึ๊บ ล่องหนขึ้นไปแล้วพี่ระวังนะครับ ขึ้นไปแล้วก็ล่วงมาแล้ว <laughs> นะครับ ไปเลยแต่ตอนนี้มัมมี่มันออกกันหมดแล้วอะ ด่านนี้มัมมี่อาจจะแบบไม่ค่อยสันทัดหรือว่าสนุกสักเท่าไหร่นะครับ เอาเป็นว่าคลิปนี้ผมไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าดีกว่านะครับเดี๋ยวถ่ายยาวๆให้ดูนะครับอันนี้ก็มาออเดอร์แล้วกันนะครับใครชอบเดี๋ยวฝากไลค์แชร์ subscribe ผมด้วยแล้วกันนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีก็สวัสดีครับ